ขอเสียงดังๆ
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการ วันเสาร์ที่1 กุมภากาเบอร์อะไร เลือกอบจ.ประชาชนยกทีมใช่ไม่ใช่ มีหลายคนถามหมอเอ็กว่าหมอเอ็กก็ทำงานดีอยู่แล้วหมอเอ็กก็มีครอบครัวที่สุขสบายอยู่แล้วแล้วหมอเอ็กจะบ้ามาทำงานการเมืองทำไม ผมก็ตอบว่าถ้าผมจะบ้าก็บ้าเพราะรักประชาชน ถ้าผมจะบ้าก็บ้าเพื่อทำงานให้พี่น้องชาวสมุทรปราการ ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วจนลูกผมวันนี้โตมามากแล้วถามพ่อแม่พี่น้องหน่อยว่าสมุทรปราการบ้านของเรามันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่วันนี้อบจ.ประชาชนคือคำตอบของทุกท่าน วันนี้พวกเราในนามของทีมอบจ.ประชาชนเราพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้ามาเป็นทางเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยการส่งมอบ4เสาหลักนโยบายในการที่พวกเราจะสร้างสมุทรปราการให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน เสาหลักแรกที่เราตั้งใจจะมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นคือเสาหลักทางด้านการศึกษา ถามว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องการศึกษาขึ้นมาก่อนเพราะผมมั่นใจว่าการที่ลูกหลานของเราจะเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพมีหน้าที่การงานที่ดีได้นั้นต้องเริ่มต้นจากการศึกษาวันนี้ผมไปพบปะพ่อแม่พี่น้องหลายคนเรื่องการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงเป็นอย่างมากมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องผมไปในหมู่บ้านเอื้ออาทรแถวเคหะบางพลีมีคุณพ่อคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผมบอกว่าคุณหมอผมเนี่ยเป็นคุณพ่อใบเลี้ยงเดี่ยวมีลูกอยู่ 4-5 คนเวลาผมรับจ้างรายวันไปทำงานทีหนึ่งลูกสาวคนโตก็ต้องออกจากโรงเรียนมาเพื่อมาดูแลลูกที่อยู่ที่บ้าน ถามว่านี่แหละคือหนึ่งในปัญหาที่ทำให้สมุทรปราการมีเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษามากเป็นอันดับ 5 ของประเทศ ลูกหลานของเรามากกว่า 30,000 คนต้องหลุดออกนอกระบบการศึกษา แล้วถามว่าวันนี้อบจ.ที่มีงบในหนึ่งสมัยมากกว่า 10,000 ล้านบาทนั้นได้เข้ามาดูแลอย่างดีหรือยัง นี่คือความเจ็บปวดของชาวสมุทรปราการที่อบจ.สมุทรปราการที่ทีมอบจ.ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันส่งเสริมให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของพวกเรานั้นเปิด 365 วัน เปิดกันไปเลยตั้งแต่ 7 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มมีอาหาร 3 มื้อเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในวัยทำงานนั้นสามารถไปทำงานได้อย่างไร้กังวลลูกหลานเราก็อยู่ด้วยความปลอดภัยลูกหลานของเราสามารถเติบโตสมวัยได้นี่คือสิ่งที่พวกเราจะเอางบประมาณมาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ในส่วนเสาหลักที่2นั้นเราจะมอบเสาหลักด้านการมีสุขภาพดีเราจะทำการปฏิรูประบบสาธารณสุขครั้งที่ใหญ่ที่สุดของอบจ.สมุทรปราการ วันนี้หากพ่อแม่พี่น้องยังต้องทนทุกข์ยังต้องทรมานกับการออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5เพื่อไปเข้าคิวรอหมอนาน 5 ชั่วโมงแต่กลับได้พบหมอเพียง 5 นาทีแล้วนั้นอบจ.ประชาชนพวกเราจะเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราจะทำการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นให้มีศักยภาพในการดูแลพ่อแม่พี่น้องทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอได้ไม่ต้องไปแออัดไม่ต้องเดินทางไกลกันไปที่โรงพยาบาลนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่เราตั้งใจจะปฏิรูปงานด้านสาธารณสุข เสาหลักที่3ของพวกเรานั้นเราตั้งใจจะส่งมอบเสาหลักด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการโดยเราจะส่งมอบ3ความปลอดภัยให้กับพี่น้อง ความปลอดภัยแรกเราจะต้องปลอดภัยจากโรคการปลอดภัยจากโรคพ่อแม่พี่น้องครับไม่ใช่เป็นการปลอดภัยด้วยการที่เรามีคุณหมอหรือมีพยาบาลที่ดีแต่เพียงเท่านั้นแต่ความปลอดภัยของเรานั้นจะต้องปลอดภัยจากภายในเราเองนั้นจะต้องมีสวนสุขภาพหรือศูนย์ที่จะสามารถออกกำลังกายใกล้บ้านใกล้ชุมชนได้สิ่งเหล่านี้อบจ.ประชาชนของเรานั้นจะผลักดันส่งเสริมนำพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ส่วนราชการต่างๆอาจจะยังไม่ได้ใช้งานให้มาอยู่ในความดูแลของอบจ.ประชาชนแล้วเราจะพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องมีสวนสุขภาพมีลานกีฬาใกล้บ้านใกล้ชุมชนได้ ในส่วนความปลอดภัยที่2นั้น เราจะส่งมอบความปลอดภัยจากอุบัติภัยสาธารณภัยต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในนี้ใครมาจากบางพลีบ้างครับ หลายปีที่ผ่านมาใครยังจำเหตุการณ์หมิงตี้ระเบิดได้บ้าง ครั้งนั้นเป็นอุบัติภัยครั้งร้ายแรงของชาวสมุทรปราการโดยเฉพาะชาวบางพลี ครั้งนั้นเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ของชาวบางพลีที่ต้องถูกอพยพเพราะเหตุการณ์สารเคมีจากโรงงานระเบิด นอกจากความโกลาหลในพื้นที่แล้ว ผมก็เห็นความโกลาหลในโซเชียลเหมือนกัน มีแต่แฮชแท็กตามหาคนหาย ใครหายไปรู้ไหมครับ นายกอบจ.หายไป ถ้าเป็นพวกเราอบจ.ประชาชนนั้น เราจะผลักดันนโยบายศูนย์บริหารความปลอดภัยของอบจ.สมุทรปราการ ที่จะมีผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและอุปกรณ์พิเศษ ในการที่จะมาควบคุมสถานการณ์ให้ได้อย่างทันท่วงที เพื่อปกป้องคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง และนโยบายความปลอดภัยที่3ของพวกเรานั้น เราจะส่งมอบความปลอดภัยจากยาเสพติด ถามว่าวันนี้มีใครบ้าง นักการเมืองคนไหนบ้างที่กล้าลุกออกมาพูดเรื่องความปลอดภัยจากยาเสพติด มันเป็นความเจ็บปวดของพ่อแม่พี่น้อง เราตั้งใจจะผลักดันนโยบายศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยบูรณาการร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนราชการในสมุทรปราการ เพื่อดูแลลูกหลานของเราที่อาจจะหลงเดินทางผิด ให้เขาได้รับการบำบัดการฟื้นฟู แล้วถึงส่งมอบเขากลับสู่สังคมสู่ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนเมายาอยู่ข้างบ้าน ถือมีดมาปาดคอลูกเรา ถือมีดมาแทงเรา นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะส่งมอบ3ความปลอดภัย และเสาหลักสุดท้ายคือเสาหลักด้าน เศรษฐกิจปากท้อง เสาหลักด้านเศรษฐกิจปากท้องนั้น เราเป็นจังหวัดที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในจังหวัดของเราสูงติดอันดับต้นๆของประเทศ แต่ความเหลื่อมล้ำในบ้านของเรามันช่างเยอะเหลือเกิน เยอะมากๆ ดังนั้นแล้วอบจ.ประชาชนจะเข้ามาช่วยส่งเสริมคนตัวเล็กให้มีศักยภาพในการเติบโตทางธุรกิจได้ ส่งผลให้คนมีอาชีพมีการมีงานทำได้ ถามว่า4เสาหลักนี้ผมพูดไปหลายคนก็บอกว่าหมอเอ็กซ์พูดมาเนี่ยมันก็เหมือนนักการเมืองคู่แข่งบางคนหมอเอ็กซ์พูดอะไรมาเขาก็ยกอันนี้ขึ้นมา มันไม่เห็นแตกต่างเลย แล้วหมอเอ็กซ์มีอะไรแตกต่างบ้าง ผมก็อยากจะท้ากลางที่ประชุมตรงนี้ กลางมวลชนตรงนี้ว่าถ้าแน่จริง กล้านำเสนอนโยบายอบจ.โปร่งใสหรือไม่ กล้าที่จะมาประกาศต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องเหมือนพวกเราทีมอบจ.ประชาชนหรือไม่ว่าถ้าเข้าไปแล้วจะไม่โกงกินถ้าเข้าไปแล้วจะไม่ทุจริตคอร์รัปชันถ้าเข้าไปแล้วจะไม่เอาเงินทอนวัด ไหนใครมาจากราชาเทวะ เสาไฟกินรีนะมันพอหรือยังที่นั่นนะ ถ้ามันพอแล้วใช่ไหมไหนพี่น้องคลองด่าน จะเอาอีกไหมกับบ่อบำบัดน้ำเสียที่รัฐต้องเสียงบประมาณลงไปมากกว่า 20,000 30,000 ล้านบาทโดยที่ประชาชนไม่เคยได้รับประโยชน์อะไรเลย คนที่ทำผิดวันนี้แม้แต่คุกสักวันก็ไม่เคยติด วันนี้ถ้าคุณลุงที่อยู่แดนไกลฟังไลฟ์สดอยู่ณตรงนี้คุณลุงผมขอร้องได้ไหมคุณลุงพอเถอะอย่าให้พี่น้องชาวสมุทรปราการต้องเดินออกมาแล้วบอกว่ามีลุงไม่มีเรา นี่คือความเจ็บปวดของพวกเรา มีเมื่อกี้มีคนกระซิบถามผมก่อนที่จะขึ้นเวทีมาว่าหมอเอ็กซ์ก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งทำไมหมอเอ็กซ์ถึงไม่กลัวเจ้าพ่อปากน้ำผมก็อยากจะบอกว่าไอ้คนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละเราก็มีหัวใจเหมือนกัน คนธรรมดาอย่างผมนี่แหละ ก็ไม่อยากทนอยู่กับนักการเมืองที่โกงกินอีกต่อไปแล้ว คนธรรมดาอย่างผมนี่แหละที่อยากจะส่งเสียงไปบอกคนแดนไกลว่าวันนี้สมุทรปราการของเราสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมาถึงแล้ว ทุกการเลือกตั้งครับพ่อแม่พี่น้องคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ปากกาในมือของทุกท่านจะมีมูลค่าถึง 10,000 ล้านบาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการแล้วนะครับว่าจะเทใจให้กับพวกเราทีมอบจ.ประชาชนหรือไม่หากพ่อแม่พี่น้องเลือกคนกลุ่มเดิมก็จะได้วิธีการทำงานแบบเดิมๆสมุทรปราการบ้านเราก็จะเหมือนเดิมและพ่อแม่พี่น้องก็จะได้คนแดนไกลมาเป็นที่ปรึกษาเหมือนเดิม แต่ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงต้องการเห็นสมุทรปราการดีขึ้นกว่าเดิมพ่อแม่พี่น้องเลือกอบจ.ประชาชนยกทีมใช่ไม่ใช่ เลือกหมอเอ็กซ์ไปเป็นนายกอบจ.สมุทรปราการเอาไม่เอา แล้วถ้ามีคนมาบอกพ่อแม่พี่น้องช่วงใกล้เลือกตั้งใกล้วันกากบาทว่า เอาเงินไป500เอาเงินไป 1,000 พ่อแม่พี่น้องยังจะเลือกเขาเอาไม่เอา เอาไม่เอา แต่ทำไมได้ยินเสียงบางคนบอกเอา ถ้าเอาเอาแล้วนายกกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร ส่งเสียงดังๆไปให้คนแดนไกลได้ยินหน่อยว่าถ้าไม่กลัวหมดตัวก็จ่ายมาหนักๆเลย ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากให้หมอเอ็กซ์ไปเป็นนายกอบจ.เสาร์ที่1 กุมภาออกมาเลือกตั้งกันและผมรับรองว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ของแถมเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาทำงานอยู่ที่ปากน้ำเลยเอาไม่เอา เอาไม่เอา ถ้าเอาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์